คุณแซมมาแล้วบอกมือต้อนรับด้วยค่ะ
ไหนอ่ะไหนอ่ะไหนอ่ะ
เย่เย่คนมาเยอะมากเลยนะคะ
เชิญฮะเชิญฮะ
มาให้กำลังใจคุณแซมนะคะ
แฟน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 คลับแม่ยกเพียบเลยนะ
อ่ะเพื่อน
ไหว้สวยไหว้สวยเลยอ๋อเหรอครับอ๋อไหว้เจ้านายก่อนเลยนะ
ไหว้เจ้านายแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะไหว้ด้วย
อ่าไหว้ด้วยอ่าไหว้ด้วยเลยฮะไหว้ด้วยเลยโอเคฮะ
เพื่อนคุณ เพื่อนคุณอ่ะเพื่อนคุณคุณคุยก่อนเลย
อ่ะเอางี้เลยคำถามสำคัญอันแรกเลยนะฮะความรู้สึกฮะความรู้สึกแรกเลยฮะที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ฮะของแบรนด์ระดับโลกอย่าง Wrangler เนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะความรู้สึกฮะ
ดีใจมากนะครับ ดีใจเป็นล้นพ้นนะครับ เพราะว่าคือคือตัวเองก็ไม่ค่อยได้แต่งตัวแบบจัดจ้านนะครับ การที่จะมีแบรนด์เสื้อผ้ามามอบความไว้ใจให้เรารู้สึกเป็นเรื่องที่โหมันยิ่งใหญ่มาก
อืม
ผมตอบได้โอเคนะ
ตรงคำถามมากดีใจด้วยเลยฮะยินดีด้วยเลยนะฮะอ่าความรู้สึกต่อมาเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึก
เออ
การทำงานในครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง
เรา เออ จ้ะ
คือต้องบอกว่าทีมงาน Wrangler เนี่ยเป็นทีมที่เข้าใจผมมากๆเลย เพราะว่าผมก็จะทำอะไรหลายๆอย่างที่ที่เขาทำกันไม่ค่อยเป็นนะอย่างเช่นแบบถ่ายรูปเก๊กหล่อๆหรือว่า
ไงยังไงอ่ะ อ๋อ
ใส่เสื้อที่แบบระยิบระยับอะไรเงี้ย
คือเราฟังอย่างเงี้ยเราเรารู้สึกเหมือนเรากำลังอยู่ในงานแต่งงานแล้วสัมภาษณ์แบบเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวอ่ะเพราะเมื่อกี้ถามถามทาง
ฮะ คือตื่นเต้นอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
Wrangler Wrangler บอกว่าเออทางเราก็หามานานแล้ว
ครับผม เออ
หามาหลายปี
ฮะ
ก็คือ
เสร็จมิสเตอร์บอกว่าเออพอดีว่า
เออ
Wrangler เข้าใจผมมาก
ครับ
เขา
เข้าใจผม
ผม
เขาเข้าใจจริงๆ
ที่สุด
คือเขาไม่เคยบังคับอะไรผมเลย
นี่แหละ
แล้วก็
ฮะ
ผมบอกว่าเนี่ยผมทำได้ประมาณนี้แล้วก็อยากทำแบบนั้นเขาก็
อ่า
จัดให้เสมอ
คือไม่มีแบบว่าระหว่างออกแบบมาเอามาเสนอนี่แบบไม่ไม่ไม่สวยเลยออกแบบอะไรมาเนี่ยฉีกขยำอะไรไม่มีนะ
โอ้ไม่ครับไม่เลยครับ
ดุอะไรอย่างนี้ไม่มีเลยนะ
ทีมงานเขา
อ่า
ทำตั้งใจทำมากแล้วก็เห็นโลโก้ครั้งแรกก็โอ้โหมันมันเกินกว่าที่เราจินตนาการไว้ว่ามันจะเหมาะกับเราได้ขนาดนี้
อ๋อ
ครับวันนี้ก็เลยถึงวันที่ต้องแต่งงานกัน
<laughs>
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการแต่งงานกันอย่างหนึ่งนะคะ แต่งงานกันทางธุรกิจนะคะ
ใช่ ครับผมนี่
แล้วก็เป็นการทำคอลเลกชันนี้ขึ้นมาเป็นคอลเลกชันพิเศษ คราวนี้ถามทาง
จ้ะ
Wrangler บ้างดีกว่านะคะว่า ร่วมงานกับสแตมเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากสนุกมากครับ จริงๆแล้วสนุกมาก แกคือแกเลือกเองทั้งผ้านะฮะสีฟอกนะฮะแล้วก็ป้ายหนังส่วนกระดุมอะไรด้วยนะฮะซึ่งต้องมีตัวสแตมป์ไว้ เพราะว่าเขาบ่งบอกตัวเขาเองว่าว่าต้องอย่างนี้นะ สีฟอกต้องอย่างนี้นะผ้าต้องสแตนเด็กอย่างนี้ผ้ายืดอย่างนี้แล้วก็เป็นผ้าประเภทไหนเดียวประมาณนั้นเลยครับ
คือมีการวางสเปคเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แค่ทำงานร่วมกันเท่านั้นเองอ่ะสแตมมีส่วนในการเอ่ออะไรยังไงบ้างคะกับคอลเลกชันนี้
ฮะ อืม
จริงๆก็ด้วยความน่ารักของของเขานะครับเขาก็จะ มอบ ผมไม่ได้อวยอันนี้นี่พูดผมโกหกเป็นที่ไหนหรอก
นี่
คือเขาก็ เขาเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้เราก่อน
ครับผม
แล้วเราก็เออสิ่งบางสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสำหรับเขาเราอาจจะรู้สึกว่ามัน มันไม่ใช่เราอะไรเงี้ยเขาก็รับฟังเราของเขา
อ่า อ๋อ ฮะ
ผมก็เนี่ย
อืม
คือไม่เคยที่จะ มีแบบไหนที่เขาเสนอมาแล้วเรารู้สึกว่า
ฮะ อืม
เขาเขามองเราผิด
อ๋อเข้าขากันอะไรอย่างนี้เลย
เออสิ่งที่ผมทำก็แค่
ครับผม อืม
สมมติเขาให้มาห้าแบบผมก็เลือกจากหนึ่งในห้าอะไรเงี้ย
เออ เฮ้ยต้องอยู่เราก็ต้องแบบชอบอยู่แล้วอะไรอย่างนี้โอ๊ยอันนี้มันโดนใจตรงใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอืม
ใช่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  แต่ก็ คือผมมาก็
ครับผม
จริงๆเป็นคนไม่ค่อย
อืม
เปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อยอยู่แล้วนะฮะ
ครับผม
หมายถึงไม่ค่อยซักเหรอคะ
ไม่ใช่
<laughs>
อันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่ว่า คืออะไรที่ถ้าเจออะไรที่ชอบแล้วอ่ะก็จะใส่แบบนั้นแล้วก็ใช้แบบนั้นนะครับ
ครับผม ฮะ
แล้วก็ดีใจมากที่
อืม
เขามาให้เราใส่ Wrangler เพราะว่า
อืม
เราจะได้ไม่ต้องคิดแล้วว่า ต่อวันเราจะ
อืม
คราวนี้เราก็แบบเออตลอดชีวิตเราโอเคมี Wrangler เต็ม
ใส่อะไรอีก เออเออ
สบาย
ตู้
ใช่
สบายเลย
หยิบตัวนี้ไปได้เลย
ใช่ใช่แล้วก็แล้วก็เขาก็ เราก็เลือกกับเขาแล้วว่า
อืม
มันฟิตกับเรา เป๊ะๆทุกอย่างเลย
เป็นแบบที่เราชอบอยู่แล้วด้วยเอ๊ะแต่ก่อนหน้านี้ฮะเคยเห็นว่าทางโซเชียลอะไรเงี้ยมันจะมีแบบว่าแวบๆแวบๆนะว่าน้าสแตมเนี่ยเคยทำกิจกรรมร่วมกับ
อืม
Wrangler มาก่อนแล้วด้วยมันเป็นยังไงฮะไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ใช่ ก็
อืม
เราไป
อืม
ถ่าย วี ที อาร์ กันคือเขาเรียก ที วี ซี
ที วี ซี
ใช่
คืออะไรนะ ที วี ซี กับ วี ที อาร์
อะไรอย่างนั้นนะอะไร
อ่าคล้ายๆกันแล้วกัน
สามพยางค์นะครับ
ครับผม
ซึ่งเราก็ไม่ได้ไปเก๊กถ่ายกันในสตูดิโอเพราะว่า
เออ
ผมก็ทำไม่ค่อยเป็นอีกเขาก็เข้าใจผมอีก
จัด จัดแสงใส่อะไรอย่างงี้อ่า
เขาก็ตามผมไปตอนที่ผมไปเดินทางไปเล่นดนตรีครับสามสี่จังหวัดเขาก็เดินตามเดินทางตามไปถ่ายเราว่า
ครับผม ฮะ
ชีวิตเราเป็นยังไงนะ
ครับผม
เราใส่ Wrangler ไปทำอะไรบ้างในแต่ละวันนะครับก็เนี่ยครับก็
ฮะอ๋อก็เก็บมาเลยระหว่างทัวร์คอนเสิร์ตระหว่างเดินทางไป
เป็นภาพคร่าวๆ
ใช่ครับ
ท่องเที่ยวด้วยอะไรอย่างงี้
เล่นคอนเสิร์ตอยู่เขาก็ไปถ่ายบนเวทีอะไรเงี้ยใช่
ฮะฮะ อ๋อ
คือปกติในการถ่ายอะไรในทำนองนี้เนี่ยในตลาดที่เขาทำกันคือ
อืม
สวัสดีค่ะคุณสแตมว่างเมื่อไหร่คะเดี๋ยวเราจะ
อ่า ครับผม
อืม
เซตคิวไว้ สี่ห้า วัน location ตามนี้
อ่า
ใช่แล้วครับ
อ่า
แต่อันนี้นี่เราปุ๊บ flip กลับกันคือ
อืม
สแตมสั่งว่าเออเดี๋ยวผมจะมีคอนเสิร์ตที่นี่ที่นี่คุณต้องตามผมไป
พูดฟังดูเป็นคนนิสัยแย่
ตามไป <laughs>
ก็
ไม่ใช่
ประมาณนั้นแหละเขาก็ตามเรา
แค่เรารู้ว่าคือเขาเป็นคนที่เดินทางตลอดเวลา
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะบ่งบอกถึงความเป็นสแตมเนี่ยก็ต้องตามไปดูว่าเขาเป็นยังไง
ใช่ อืม
เก็บภาพแบบของจริงอะไรอย่างนี้เลยสบายๆเลย
บ้าง ใช่ ไม่ปั้นแต่งเพราะว่าคุณสแตมก็บอกว่า
อ่า
Wrangler เข้าใจผมมากที่สุดนะครับ
ใช่ กางเกง
ไม่ต้องให้เราเก๊กไม่ต้องให้เป็นแบบว่า
เกงผมไม่ซักเออ Wrangler ก็ไม่ได้ว่าอะไรอะไรเงี้ยจะเหม็นตุ่ๆอะไรก็ไม่ว่าอะไรเลย
ใช่ คอลเลกชันนี้เนี่ยนอกจากสแตมมาเป็นส่วนหนึ่งในคอลเลกชันแล้วเนี่ยนะคะ ยังมีความพิเศษอะไรอีกบ้างคะ
ฮะ ครับผม
มีเลยครับ